ตอนที่10หนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่ง ไผ่มองตามหลังปราณที่เดินลึกเข้าไปด้านในตัวบาร์และเริ่มสังหรณ์ใจว่ากำลังจะมีปัญหาตามมา แล้วยิ่งถ้ารพีมารู้ทีหลังความซวยก็คงตกมาที่เขาคนเดียว เขาสั่งให้ลูกน้องคอยจับตาดูปราณอยู่ห่างๆแล้วรีบโทรไปรายงานรพี ปราณเดินไปนั่งโต๊ะที่อยู่ด้านในสุดของบาร์เขาสั่งค็อกเทลแก้วใหม่แล้วนั่งรอ มาแล้วณดลมาแล้ว ตัวละครเข้ามาก่อนเวลาทำให้เขาเริ่มสับสนปกรณ์ที่ควรจะมาถึงก่อนกลับยังไม่ปรากฏตัวแต่ณดลที่มักจะมาดึกกว่านี้กลับปรากฏตัวขึ้นก่อน เอาว่าจะปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปไม่ได้ถึงต้องลุยเดี่ยวเขาก็ต้องทำ ปราณสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเขย่าค็อกเทลที่อยู่ในมือเบาๆสองตาจับจ้องไปที่ณดลที่กำลังเดินเข้ามาในบาร์ณดล เจ้าของชื่อหันไปตามเสียงเรียกเบาแล้วสบเข้ากับสายตาที่แสนคุ้นเคยแววยินดีฉายชัดอยู่ในแววตาของณดล มาดื่มเหรอ ปราณตีหน้าเศร้าทักทายคนที่เดินเข้ามาใกล้ทำไมเมื่อก่อนถึงตาบอดได้ขนาดนั้นนะ ทำไมเขาถึงมองไม่เห็นความเห็นแก่ตัวและน่ารังเกียจที่ซ่อนอยู่ในตัวนดล แล้วปราณมาคนเดียวเหรอ เขาพยักหน้ารับแล้วก้มหน้าเพื่อซ่อนความรังเกียจในแววตาจะปล่อยให้ไก่ตื่นตอนนี้ไม่ได้ เป็นอะไรมีเรื่องไม่สบายใจเหรอ นิดหน่อย เราได้ข่าวว่าปราณแต่งงานแล้วไม่มีความสุขหรือเกิดอะไรขึ้นมีปัญหากับเขาเหรอ แม้จะถามเรากับห่วงหนักนะแต่ในใจแอบยิ้มเยาะเพราะเขาทนไม่ได้ที่จะเห็นใครมีความสุขมากกว่าตัวเองทนไม่ได้ถ้าต้องรู้ว่าปราณเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเขา เขาไม่ค่อยว่างนะ ก็ไม่ได้โกหกนะสามีเขาไม่ค่อยว่างจริงๆแต่เขาไม่ได้พูดว่าระพีไม่ดูแลเขาเสียหน่อย นิ้วเรียวค่อยๆดันแก้วค็อกเทลที่อยู่ตรงหน้าไปให้ณดล ดื่มเป็นเพื่อนเราหน่อยได้ไหม ดวงตาใสแจ๋วทำเอาหัวใจของณดลกระตุกเขาเอื้อมมือไปหยิบแก้วยกขึ้นดื่มแล้วเอื้อมมืออีกข้างไปกุมมือปราณไว้ ปราณยิ้มได้เพียงครู่เดียวก็ต้องหุบยิ้มเมื่อนดลวางแก้วลงหลังจากจิบไปนิดเดียว ทำไมดื่มอันนี้ล่ะเอาไวน์ไหมเราเลี้ยงเอง เลี้ยงอย่างนั้นเหรออยากจะหัวเราะให้ฟันหัก ทุกครั้งที่ไปเที่ยวกันณดลจะรับอาสาถือกระเป๋าสตางค์ให้และแน่นอนว่าทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายไปนั้น เป็นเงินจากกระเป๋าเขา แต่ตอนนั้นเงินที่มีมันเยอะจนล้นทำให้เขาไม่เคยเอะใจว่ากำลังถูกเอาเปรียบ เงินกองเท่าภูเขาที่มีทำให้มีเพื่อนมากมายที่รุมล้อม แต่ก็เป็นแค่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวหมดเงินก็หมดความสัมพันธ์ ก็อยากนะแต่ว่า เขายกแก้วค็อกเทลสีสวยขึ้นแกว่ง แก้วนี้ถูกจ่ายไปแล้วจะไม่ดื่มก็เสียดายคุณช่วยผมดื่มให้หมดได้ไหม หมดแล้วแล้วค่อยสั่งไวน์มา เพราะเป็นพวกขี้งกอยู่แล้วทำให้เขาเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ปราณบอกณดลยกค็อกเทลขึ้นดื่มจนหมดแล้วยิ้มให้อดีตคนรัก คนรักเก่ากับคนรักใหม่ถ้าเทียบกันแล้วเขาชอบปราณมากกว่า ปราณเป็นคนง่ายๆหรือจะเรียกว่าไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบข้างก็ได้แต่นั่นก็ทำให้เขาสามารถทำอะไรได้ตามใจ แต่กวินกลับเกาะติดและพยายามควบคุมเขาณดลมองลำคอขาวเนียนตรงหน้ามันทำให้คิดถึงเรือนร่างและผิวที่หอมนุ่มของอีกฝ่าย เขาเอื้อมมือไปหาหวังจะแตะแก้มขาวแต่จู่ๆมือของเขาก็ต้องตกลงอย่างไร้เรี่ยวแรง ดวงตาหรี่ปรือความง่วงงุนที่เข้าเกาะกุมทำให้เริ่มยืนงนเงน แต่ก่อนที่จะล้มลงปราณก็รีบเข้ามาประคองเขาไว้ เมาเหรอแค่ค็อกเทลเองนะถามทั้งที่รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเป็นเพราะอะไร สงสัยจ้ะ พูดได้แค่นั้นเขาก็สลบไปปราณยกแขนเขาพาดบ่าแล้วค่อยๆออกไปทางประตูหลังของบาร์ กว่าปกรณ์จะมาถึงก็ทันเห็นเพียงแค่ประตูหลังที่เหวี่ยงปิด เขากวาดสายตาไปรอบๆบาร์ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของปราณ ทำเอาร้อนใจและพยายามโทรหาแต่ปราณก็ไม่รับสาย ปราณแอบมองคนที่อยู่ข้างๆแล้วยิ้มออกมาหนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่งในเมื่อกวินวางยาเขาเขาก็วางยาใส่ณดลบ้างเหมือนกัน คนเราก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไปบ้างใช่ไหมล่ะ หลังจากเดินออกมาจากหลังบาร์แล้วเขาก็เดินทะลุลานจอดรถไปที่ตึกเล็กๆที่อยู่ด้านหลัง เขาเที่ยวแถวนี้มาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีทำไมจะไม่รู้ว่าหลังบาร์มีห้องพักรายวันที่นักเที่ยวมักจะไปเปิดนอนพักให้หายเมาหรือพาคู่นอนมาใช้บริการที่นี่ ห้องถูกเตรียมไว้แล้วทันทีที่เข้าไปในห้องได้เขาปล่อยร่างหนักๆของณดลลงบนเตียงแล้วพยายามปลดกระดุมเสื้อของณดลออก เฮ้ย คนที่นอนอยู่บนเตียงจู่ๆก็คว้าข้อมือแล้วกระชากอย่างแรงจนเขาถลาไปอยู่บนเตียง ปราณหันไปมองอย่างตกใจแล้วก็ต้องถอนหายใจออกมาเมื่อเห็นว่าณดลยังคงหลับตาอยู่ คงจะเป็นแค่อาการกระตุกของกล้ามเนื้อเท่านั้น แต่เพื่อความแน่ใจเขาก็ลองเขย่าแรงๆแต่อีกฝ่ายก็ไม่ฟื้นขึ้นมา เมื่อแน่ใจแล้วว่าทุกอย่างเรียบร้อย ปราณก็เดินไปเปิดประตูห้องด้านหน้ามีผู้ชายร่างใหญ่สองคนที่ยืนรออยู่ ปราณหลีกทางให้ทั้งคู่เข้ามาแล้วปิดประตูยืนพิงมันแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเตรียมบันทึกภาพเหตุการณ์ เขามองข้าม missed call นับสิบสายจากปกรณ์เพราะตอนนี้การอัดวิดีโอสำคัญกว่าเขาต้องมีหลักฐานมันถึงจะสะใจ เมื่อถูกรุกรานร่างที่เคยนอนเฉยๆก็ส่งเสียงต่อต้านขึ้นมา มันทำให้ปราณเริ่มกลัว เขาถ่ายวิดีโอต่ออีกครู่เดียวก็รีบหนีออกจากห้องมา เขากำมือที่สั่นเล็กน้อยเอาไว้แล้วก้มหน้าก้มตาเดินอยากจะออกไปให้พ้นจากที่นี่ให้เร็วที่สุดแต่ปราณสะดุ้งแล้วพยายามสะบัดตัวหนีอ้อมกอดที่พุ่งเข้ามารัดอย่างไม่ทันให้ตั้งตัวแต่เมื่อสบตากับคนที่กักตัวเขาไว้เข้าก็ตกใจจนอ้าปากค้าง ระพี มาได้ยังไง ระพีมองตอบด้วยสายตาคาดโทษแล้วรัดอ้อมแขนแน่นขึ้นจนเขาต้องร้องออกมา เจ็บปล่อย ปล่อยเหรอน้ำเสียงที่ลอดไรฟันออกมาบอกชัดว่ากำลังโมโห ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ออกไปไหน ผมออกมาเดินเล่นเฉยๆ เดินเล่นเหรอเดินเล่นในโรงแรมกับไอ้ณดลเหรอกล้ามากนะปราณคุณกล้ามาก เขาปล่อยอ้อมแขนที่รัดร่าง แล้วเปลี่ยนมาตรึงไหล่ทั้งสองข้างของปราณเข้ากับกำแพง สายตาที่น่ากลัวของรพีทำเอาปราณกลัวจนต้องกลั้นหายใจ ผมไม่มีอะไรกับเขานะ เพราะมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับความคิดที่ว่าจะได้ส่งรูปน่าอายของณดลให้กับกวินจนลืมคิดถึงผลที่ตามมา เขาลืมไปเสียสนิทลืมคิดถึงรพี แต่คุณวางยาแล้วลากเขาเข้ามาในโรงแรมเนี่ยนะ แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแล้วผมยังมีปกรณ์พูดได้แค่นั้นปราณก็ต้องชะงัก ตายห่า ปกรณ์ เขาลืมปกรณ์ไปเสียสนิท เหอปกรณ์งั้นเหรออยู่ไหนล่ะป่านนี้เขายังรอคุณอยู่ในบาร์เลยมั้ง ดวงตาทั้งสองข้างกระพริบถี่ๆเพื่อให้ทันกับสมองที่แล่นเร็วจีทำยังไงนะรพีถึงจะใจเย็นลง ผมกลัวผมขอโทษเรากลับบ้านกันไหม กลัวอย่างนั้นเหรอ ตอนทำไม่คิดที่ตอนนี้มากลัว รพีที่ดวงตาเบิกกว้างหน้าอกขยับขึ้นลงตามลมหายใจแห่งความโมโห แต่ตาใสๆกับปากแดงๆที่อยู่ตรงหน้าก็ชวนให้หมั่นไส้เหลือเกิน ตั้งแต่เจอกับปราณเขาก็แทบไม่เจอความสงบสุขอีกเลย รพีปล่อยมือข้างหนึ่งมาจับคางของปราณไว้แล้วกดจูบลงไปจูบที่หนักหน่วงเหมือนเป็นการลงโทษจากเขา ปราณไม่กล้าขัดขืนเพราะรู้ว่านี่เป็นการลงโทษจากรพี กว่ารพีจะยอมปล่อย ริมฝีปากของปราณก็ทั้งบวมและแดงไปหมด รพีกล้องวงจรปิดปราณปลายตาขึ้นไปมองกล้องที่ติดอยู่ด้านบนแต่อีกคนกลับไม่แยแส แล้วไง นอกจากจะไม่แคร์แล้วเขายังจูบลงมาอีกครั้งปราณที่ไม่กล้าดิ้นรนเริ่มมีน้ำตาไหลลงมาจากหางตา ความรู้สึกของเขาผสมปนเปกันไปหมดทั้งหวาดกลัวเพราะรู้ว่าเอาตัวไปเสี่ยงทำเรื่องแย่ๆลงไปด้วยความแค้นและกลัวท่าทางโมโหของรพี รพีกัดเบาๆที่ริมฝีปากแล้วค่อยๆปล่อยเขาเป็นอิสระน้ำตาของคนตรงหน้าทำเอาใจเขาอ่อนยวบ นี่ถือเป็นบทเรียนของคุณจะทำอีกไหม คนถูกถามรีบส่ายหน้าจนน้ำตาร่วงพรูรพีแอบถอนหายใจแล้วเบือนหน้าหนีเพราะกลัวว่าจะใจอ่อนมากไปกว่านี้ เขาเดินนำปราณมาที่รถแล้วสั่งอานนท์ที่รออยู่ให้กลับไป หลังจากขึ้นมานั่งบนรถแล้วปราณก็นึกถึงปกรณ์ขึ้นมาได้เขารีบส่งข้อความไปขอโทษขอโพยที่ผิดนัดแล้วย้ำว่าตัวเองปลอดภัยดี นั่งซึมได้สักพักเขาก็เริ่มรู้สึกต่อต้านขึ้นมาทำไมเขาต้องฟังคำสั่งแล้วทำไมรพีต้องโมโหเขามากขนาดนี้ด้วยล่ะ เพราะไม่เคยต้องยอมใครมาก่อนทำให้เกิดทิฐิและไม่อยากจะยอมแพ้แม้จะรู้ว่าทำผิดก็ตาม เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าทำอะไรลงไป ทันทีที่กลับถึงบ้านเขาก็รีบหนีเข้าห้องนอนแล้วปีนขึ้นไปนอนคลุมโปงบนเตียงทันที ระพีเดินตามหลังมายืนเท้าสะเอวมองเขาอยู่ปลายเตียง ซ่อนทำไมไม่กล้าสู้หน้าผมเหรอ ได้ยินแค่นั้นเขาก็ผุดลุกขึ้นมาเถียงทันที ทำไมจะไม่กล้า แล้วรู้หรือเปล่าว่าที่ทำลงไปมันโง่แค่ไหน โง่แล้วยังไงแค่นี้มันยังน้อยไปเสียด้วยซ้ำ เหรอคิดได้แค่นี้เหรอแล้วถ้าพวกเขามาเอาคืนคุณจะทำยังไง ก็สู้กลับสิผมไม่กลัวอยู่แล้ว สีหน้าดื้อดึงทำเอาระพีต้องถอนหายใจเขารู้ว่าทำไมปราณถึงทำแบบนี้แต่ว่านอกจากความสะใจแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมาเลย สู้โง่ๆแบบนี้น่าเหรอปราณ คิดว่าทำแบบนี้แล้วคุณจะได้บริษัทคืนหรือจะตามหาพ่อเจอเหรอ คำพูดแทงใจดำทำเอาปราณน้ำตาคลอ แล้วจะให้ผมทำยังไง คุณเข้าใจบ้างไหมว่ามันเจ็บแค่ไหนที่ต้องเห็นคนที่รักตายไปต่อหน้าต่อตาแต่กลับช่วยอะไรไม่ได้เลย เขาก้มหน้าลงแล้วร้องไห้ออกมาความแค้นความเจ็บปวดมันสุมแน่นอยู่ในอกแต่กลับไม่สามารถทำอะไรได้เลย ใช่แล้วระพีพูดถูกที่เขาทำมันโง่ทั้งเพ แต่ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเขาต้องทนไม่ไหวแล้วฆ่าตัวตายไปแน่ๆน้ำตาทำเอาคนมองหนักใจ เขารู้ว่าที่พูดไปมันทำร้ายจิตใจคนฟังแค่ไหน แต่ถ้าไม่เตือนสติก็กลัวว่าปราณจะเตลิดไปไกล ที่ผมเคยบอกว่าจะช่วย ผมพูดจริงๆนะแต่ก่อนที่จะไปถึงขั้นนั้นคุณคงต้องตั้งหลักแล้วคิดให้ได้เสียก่อน ไม่อย่างนั้นถึงจะได้ทุกอย่างคืนมาคุณก็ไม่มีปัญญารักษามันไว้ได้ ยิ่งถูกย้ำเขาก็ยิ่งร้องหนักกว่าเดิมระพีก็ใจอ่อนเขายื่นมือออกไปหวังจะลูบผมปราณเบาๆแต่เจ้าตัวกลับย่นคอหนีทำให้เขาต้องดึงมือกลับแล้วกำมันไว้แน่น อย่าร้องไห้อย่างเดียวแต่ช่วยตั้งสติคิดถึงสิ่งที่ทำลงไป และผมขอห้ามนะห้ามทำอะไรลับหลังผมอีก ห้ามเหรอ ห้ามอีกแล้ว คนที่เพิ่งเสียใจไปหยกหยกเปลี่ยนอารมณ์เป็นโมโหทันทีที่ถูกห้าม ลืมไปหรือเปล่าว่าผมไม่ได้ติดคุกจะห้ามทุกอย่างเลยหรือไง ความดื้อดึงทำให้ปฏิเสธที่จะยอมรับว่าเอาตัวไปเสี่ยงเขาปลอบตัวเองว่าแผนการแก้แค้นก็สำเร็จได้ โดยที่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากระพีทำไมต้องมาบ่นซ้ำๆซากๆด้วย ระพีไม่ตอบเขาถอนหายใจแล้วเดินออกไปจากห้องเขาเดินต่อไปเรื่อยจนถึงชั้นล่างแล้วก็ออกจากบ้านไป ปราณได้แต่เม้มปากเมื่อได้ยินเสียงรถแล่นออกไป เขาไปไหนกันนะแค่นี้ต้องแล่นออกจากบ้านเลยเหรอ สติสติ สติ ปราณที่วาวุ่นนอนพลิกตัวไปมาอยู่พักหนึ่งแล้วก็นึกขึ้นได้เมื่อหันไปมองโทรศัพท์ ใช่สิเขามีเรื่องต้องทำนี่นา แค่ไม่กี่นาทีเขาลืมไปแล้วว่าเพิ่งถูกระพีเตือนเรื่องอะไรเขาคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูสิ่งที่บันทึกไว้ บางช่วงของวิดีโอที่เปิดดูทำเอาเขาต้องเบือนหน้าหนีแต่เขาก็ต้องกลับไปดูเลือก capture ภาพออกมาแล้วส่งไปให้กวิน ภาพแรกเป็นภาพณดลที่นอนหลับไหลอยู่บนเตียงอีกภาพเป็นภาพณดลที่นอนเสื้อผ้าหลุดลุ่ย โดยมีผู้ชายที่ร่างกำยำสองคนยืนล้อมเตียงหนึ่งในนั้นถอดเสื้อออกแล้วด้วย นี่แค่ตัวอย่างนะเขายังมีภาพเด็ดกว่านี้ ภาพที่จะทำให้กวินลงไปชักดิ้นชักงอทันทีที่เห็น ไม่ถึง1 นาทีหลังจากที่ส่งภาพไปโทรศัพท์ของเขาก็สั่นระรัวเป็นกวินนั่นเองที่โทรเข้ามา ปราณไม่รับสายและปล่อยให้โทรศัพท์สั่นจนตัดไปเองสายที่ไม่ได้รับ10 สาย จำนวนสายที่โทรเข้าบ่งบอกว่าคนที่โทรเข้ามาร้อนใจแค่ไหน ทรมานแค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะเขายังมีอย่างอื่นที่เตรียมไว้ให้กวินอีกว่าไง ปราณแฟนกูอยู่ไหนมึงบอกกูมา มึงเอาเขาไปไว้ที่ไหน ฮิฮิทำไมหยาบคายจังกวิน พูดเพราะสิปราณพูดประชด เพราะเฮียอะไรอย่ามาเล่นลิ้น มึงบอกมาแฟนกูอยู่ไหน อ๋อแฟนเธอที่เคยเป็นผัวเราใช่ไหม น้ำเสียงยียวนกวนประสาททำเอากวินแทบกรีดออกมาผัวอย่างนั้นเหรอณดลเป็นของเขามาก่อนต่างหาก เขากับณดลเคยนอนด้วยกันมาก่อนก่อนที่ณดลจะเปลี่ยนไปหาปราณจนได้เป็นแฟนกัน เขาต่างหากที่มาก่อน แต่ถูกแย่งไปแล้วยังต้องยอมทนเก็บความลับไว้ กูต่างหากที่มาก่อนกูกับณดลได้กันก่อน มึงต่างหากที่มาแทรกถ้าไม่รู้อะไรอย่าปากดี งั้นยิ่งแย่ไปใหญ่ได้กันก่อนแต่เขาไม่เอา กวินน้ำตาคลอเมื่อถูกจี้ใจดำ ตลอดระยะเวลาที่ปราณคบกับณดลเขาต้องน่าชื่นอกตรมเป็นคนที่ถูกซ่อนไว้ มันสั่งสมความเจ็บปวดความแค้นจนเขาไปลงกับปราณที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าคืนนั้นเขาทำอะไรกับปราณไว้กวินไม่ได้เสียใจสักนิดที่ทำลงไป เพราะมันทำให้เขารู้สึกสะใจที่ส่งปราณไปนอนกับคนแปลกหน้าโดยไม่รู้ตัว แต่ภาพของณดลที่มีผู้ชายสองคนยืนล้อมอยู่มันทำให้เขาอยากจะอ้วก อดีตเพื่อนมันเอาคืนเขาอย่างเลวร้าย ยิ่งตะคอกใส่เท่าไหร่ปราณก็ยิ่งตอบโต้ด้วยความเงียบ มันเป็นสงครามประสาทที่ใครร้อนใจกว่าก็แพ้ไป จบตอนที่10